แสวง แจงวุ่นแก้บัตรเลือกสวอ้างกันแต้มเสียป้องฮั้วโหวตดีกว่าเดิม ลุยส่งทั่วประเทศวันนี้ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.นายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.แถลงกรณีมีผู้สมัครสวมีลักษณะต้องห้ามเป็นสว สองพันยี่สิบ คน และพบว่าส่วนใหญ่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ว่าขณะนี้มีผู้สมัครสวที่มีลักษณะดังกล่าวมายื่นร้องต่อ กกต.ในข้อเท็จจริงจะต้องไปร้องต่อศาลฎีกา ภายในสามวัน เรื่องลักษณะต้องห้ามการเป็นสมาชิกพรรคการเมือง กกต.ได้ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องก่อนการสมัครว่า ผู้ที่เป็นผู้บริหารพรรคการเมืองต้องพ้นจากตำแหน่งไม่น้อยกว่า ห้า ปี ส่วนคนที่เป็นสมาชิกพรรค หากมีหลักฐานว่าได้ยื่นลาออกแล้วกระทั่งในวันลงสมัครผู้อำนวยการการเลือกสวก็จะรับสมัครให้อยู่แล้ว การพ้นจากการเป็นสมาชิกหากมายื่นลาออกต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองที่สำนักงาน กกต.ก็จะมีผลทันทีที่ผ่านมาเราอนุโลมให้ยื่นลาออกที่สำนักงาน กกต.จังหวัดด้วยแต่ถ้าไปยื่นลาออกกับนายทะเบียนสมาชิกพรรคคือ การยื่นที่พรรคทางพรรคจะต้องกรอกข้อมูลเข้าระบบฐานข้อมูลจะมีการแจ้งให้กกต.ทราบภายใน สิบห้า วันการส่งข้อมูลนั้นอาจจะล่าช้า แต่กกต.ยึดหลักฐานใบลาออกถ้าผู้สมัครมีหลักฐานดังกล่าวก็จะมีการรับสมัครทุกราย ดังนั้นจะมาโทษกกต.ไม่ได้เพราะการเป็นสมาชิกพรรคพรรคเป็นผู้กรอกข้อมูลเข้าไปในระบบและสามารถตรวจสอบได้ ตอนนี้ก็ต้องไปสู้ในชั้นศาลฎีกาเอา และในส่วนของ สองพันยี่สิบ คนถูกตัดสิทธิจะกระทบกับจำนวนกลุ่มภายในอำเภอและจะกระทบกับการเลือกไขว้หรือไม่ตรงนี้ยังต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนายแสวงกล่าว นายแสวงกล่าวถึงกรณีกกต.ออกระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกสวฉบับที่สองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการแก้ไขเกี่ยวกับบัตรเลือกสวว่าส่วนหนึ่งเกิดจากสำนักงานกกต.ทุกการเลือกตั้ง สิ่งที่สำนักงานตระหนักคือทำอย่างไรให้ทุกคะแนนเสียงมีค่าได้อย่างไร และรักษาเจตจำนงของผู้ลงคะแนนการเลือกสวครั้งนี้มีลักษณะเฉพาะทุกคนเป็นผู้มีสิทธิเลือกและเป็นผู้มีสิทธิได้รับเลือก และในการเลือกไขว้ระดับประเทศผู้เลือกจะมีคะแนนเสียงถึงสิบคะแนน และในมาตรา ห้าสิบหก ห้า ของพรปการได้มาซึ่งสว สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้กำหนดรูปแบบบัตรเสียไว้ว่า ถ้าไปเขียนหมายเลขประตูของผู้ไม่มีสิทธิได้รับเลือกจะกลายเป็นบัตรเสียทั้งฉบับทั้งทั้งที่ช่องอื่นๆในบัตรเดียวกันนี้อาจจะเป็นบัตรดีหมายเลขคนอื่นถูกทั้งหมดสมมุติว่าในวันเลือกมีผู้ไม่มารายงานตัว หรือตกรอบในช่วงเช้าช่วงบ่ายหากมีผู้สมัครไปเขียนหมายเลขผู้ตกรอบลงในบัตรบัตรนั้นจะเสียทั้งฉบับที่กฎหมายออกแบบมาเช่นนี้เพื่อป้องกันการฮั้วสำนักงานกกต.ก็เห็นว่าทำให้ผู้สมัครเสียประโยชน์ ดังนั้น ถ้ายังคงรูปแบบการออกเสียงในบัตรใบเดียวอาจจะทำให้ผู้สมัครเสียประโยชน์จึงได้ออกแบบบัตรใหม่โดยคิดว่าทำอย่างไรให้เสียหายน้อยที่สุดเพื่อให้ทุกคะแนนมีความหมาย และไม่ต้องมีใครเสียคะแนนจากปัญหาที่ไม่ใช่ความผิดเขาและเกิดประโยชน์ต่อผู้ที่มาสังเกตการเชื่อช่วยสกัดฮั้วได้ยากขึ้น เมื่อถามว่ามีผู้กังวลว่าการออกแบบบัตรเลือกสวใหม่นี้จะเป็นการเปิดช่องให้เกิดการฮั้วกันง่ายขึ้นหรือไม่ นายแสวงถามกลับว่าจะทำให้เกิดการฮั้วตรงไหน ไม่ใช่พูดลอยๆต้องยกตัวอย่างว่าจะทำให้เกิดการฮั้วอย่างไรแต่สำหรับบัตรใหม่นี้ถ้าถามตนมองว่าจะยิ่งทำให้เกิดการฮั้วยากส่วนโอกาสที่จะสลับบัตรกัน แล้วหย่อนลงผิดหีบนั้นก็ไม่มีเพราะตั้งแถวแยกเป็นกลุ่มๆดังนั้นจะไม่มีโอกาสสลับการแสดงตัวครั้งแรกคือการตรวจสอบว่า บัตรกับคนตรงกันหรือไม่จำนวนเท่ากันหรือไม่แล้วค่อยนับนั่นแสดงถึงความโปร่งใสมากขึ้นประชาชนหรือผู้สมัครที่อยู่ในนั้น สามารถสังเกตการได้อย่างละเอียด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งกกต.โพสต์ถึงกกต.ว่ากกต.เปลี่ยนรูปแบบบัตรเลือกสวแบบเลือกไขว้จากหนึ่งใบสี่ช่องเป็นสี่ใบใบละหนึ่งช่องหนึ่งรูปแบบใหม่ เอื้อต่อการทุจริตหากคนใช้บัตรทั้งสี่ใบเลือกกลุ่มเดียวที่ตนจัดตั้งบัตรไปอยู่ในหีบตรวจสอบไม่ได้คะแนนคนนั้นเพิ่มสี่เท่าสองรูปแบบเดิม เป็นรูปแบบที่ประกาศในราชกิจจาตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพิมพ์ตัวอย่างในคู่มือการเลือกสวมีการอบรมเจ้าหน้าที่ไปแล้วและอาจมีการให้โรงพิมพ์จัดพิมพ์บัตรไปแล้ว การเปลี่ยนรูปแบบบัตรใหม่ใครรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น สาม ขณะนี้ยังไม่ประกาศในราชกิจจาแต่กลับมีหนังสือเวียนถึงกกต.ทุกจังหวัดให้ปฏิบัติตามแล้ว และ สี่ คำถามที่กกต.ควรตอบสังคมคือใครเสนอเปลี่ยนมีมติเมื่อไรทำไมไม่ทำตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพื่อให้คู่มือและการฝึกอบรมเป็นไปในแนวเดียวกันและได้เตรียมการป้องกันการทุจริตในกรณีบัตรหลายใบแต่กากลุ่มเดียวซ้ำกันอย่างไร ที่ศูนย์ประสานงานการขนส่งบัตรเลือกสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทไปรษณีย์จำกัด สำนักงานใหญ่ เขตหลักสี่นายแสวงพร้อมนายดนันท์สุพัฒน์พันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ไปรษณีย์ไทยจำกัดร่วมตรวจสอบความพร้อมของศูนย์ประสานงานการขนส่งบัตรเลือกสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดพักบัตรเลือกสวก่อนที่จะกระจายส่งไปยังอำเภอและเขตต่างๆรวม เก้าร้อยยี่สิบแปด จุด จะเริ่มดำเนินการขนส่งตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สอง มิถุนายนนี้ โดยวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจะเริ่มส่งบัตรเลือกสวในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ขนส่งไปยังพื้นที่ตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือ และวันที่ สอง มิถุนายนขนส่งไปยังกรุงเทพมหานครและปริมณฑล